แต้มแรกแต้มแรกโอ้โห อยู่ ใจเย็นใจเย็น เข่าถุงเราเป็นของเฮาแล้วครับผมนี่กันได้เข่าถุงแล้วแมงของเฮาเลยครับ มัน สวัสดีครับผม พามาใส่เบ็ดอีกแล้วครับผมมื้อนี้ครับ กินหนวดส่งหอดทาครับผม มาคือเก่าครับผมมาใส่เบ็ด บรรยากาศดีครับมื้อนี้ครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้ อากาศดีดีครับลมว่อยๆครับอยู่เถียงหน้าครับผม เป็ดตัวนอนเว้นครับ นอนบ่ได้ครับผมมาใส่เบ็ดครับผมมื้อนี้ครับ มากับเบ็ดไงครับผม นี่ครับเบ็ดไงกินหนวดเบ็ดไงครับ ใส่เบ็ดหน่อยแล้วมันบ่สะใจครับตรงนี้ครับเบ็ดไงครับ มาเบ็ดใหญ่เลยมื้อนี้ครับผม ลองเบ็ดใหญ่นะครับผม นี่ครับเบ็ด มี FC ท่านหนึ่งมาถามโทรไอ้ เม่นมาถามว่าใส่ เบ็ดเบอร์ใดนี่ครับเบ็ดผมครับ เป็นเบอร์14ครับผมนี่ครับ เป็นเบอร์14สายที่ใส่นี่เป็นสายหลีดครับผม เห็นไหมครับเป็นสายหลีดเลย นี่ครับ มันจะบ่ขาดครับผมต้นปลากัดกับบ่ขาดครับ เพราะว่าเฮาใส่ เหยื่อที่ใส่เป็นเหยื่อใหญ่ครับผมนี่ครับปูที่ใส่ครับ ขนาดนี้เลยครับผม นี่ครับ ใส่นี่ครับ ป้องกันการปูหนีบครับผม นี่ครับมันจะบ่ขาดหนีบก็บ่ขาดครับปลาถือก็บ่ขาดครับตัวนี้ครับ ขาดยากครับ ว่ายังไงคือขาดยากนี่ครับปูที่ใส่ครับ ขนาดนี้เลย นี่ครับ มาใส่เบอร์ก็ครับมือนี้ครับมันสิหมานบ่ ลองเบิ้ง เบ็ดไง ขั้นถือก็ถือตัวใหญ่เลยครับผมปลาครับปลาหน่อยบ่กินครับเพราะว่าปูมันใหญ่ครับ ปูหน่อยก็ล่องแล้วครับผมแต่ได้อยู่ครับผมให้แน่ครับปูหน่อยก็ได้อยู่พอได้กินอยู่ครับ แต่ว่าจะมาล่องเบ็ดใหญ่อีกครับมื้อนี้ครับ ครับใส่เบ็ดใหญ่เลย เพราะว่าหน้าผมนี่มันติดฝายครับปลามันจะขึ้นจากฝายครับผม ขึ้นมาเลย ฝนตกขึ้นมาเลยครับผม ที่มีแต่ตัวใหญ่ครับเป็นฝายน้ำล้นครับ ไป เพราะว่าหลายอย่างห้างครับผมไปแล้วครับผม ใส่เบ็ดต้องกันครับไปลุยครับผม นี่แหละครับผมห้องหอดไม้แล้วครับผม ไม้ก็เป็นหน้าเจ้าของเลยครับผม นี่ครับเป็นหน้าวานครับวานเอาครับ เอา เป็นหน้าวาน หน้าเจ้าของเลยครับใช้หน้าเจ้าของนะครับ หน้าติดสาย เริ่มใช้หลังแรกกันเลยครับ ครับ ไฮไลท์มันก็คือเป็ดใหญ่ปูใหญ่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับปูครับ ตามล่าหาของง่ายครับผมมือนี้ครับลองเบิ้งครับ สิหมานอีกบ่ ใส่ไปมือแรกมาเลยครับยังผ้ามาหยางครับผมเลิกงานมาครับผมใส่ถิ่มไปเลยครับ มันบ่ร้อนครับเนี่ยนี่ครับมันถือคือถือเลย ครับประมาณนี้ครับผม เตะไปเลยครับ ไปลองต่อไปครับผม ครับครั้งที่สองครับผม เสียบเพื่อเก้าครับผมที่ใส่ครับ เสียบคางครับ บ่ตายครับผม เสียบคางไปเลยครับ ย้อนไปเลย ครับ หมาอีกบ่ครับผมจังมาลุ้นน้องกันครับผมมือแรงครับ สิหมาอีกบ่มีตัวอีกบ่ ใส่เวลาใส่ก็ใส่พวกน้ำหลากๆน้ำไม่หลายครับผมใส่หน้าคุมครับผม ไม่ใช่หน้าดอนบ่ถือเลยครับมาใส่หน้าคุมครับผมเป็ดใหญ่นี่ครับผม ใส่น้ำไม่หลาย ผมหลังต่อมาครับผมใส่คือเก้าครับผมได้ที่ใส่ง่ายครับผมเงี้ยปูครับ ใส่เงี้ยเด็กคือเงี้ยปูครับผมคิดผมกินหอดเงี้ยปูเพราะว่าผมมักใส่เงี้ยปูครับ ถือคือถือตัวใหญ่เลยครับผมเงี้ยปูนี่ครับ กินหอดเงี้ยปูก็เลยพามาใส่ครับผมมือนี่ครับนี่ครับ ตามล่าหาปลาเขาใหญ่ครับผมมือนี่ครับมันสิหมาอีกบ่ จะมาดูน้ำกันมาแรกนะครับเด้อ น้ำได้หลายนี่ครับแต่ก็มันมักเลยครับปลาเขาใหญ่ครับมันมักนี่น้ำได้หลายครับผม ไปหลังต่อไปครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่หน่อยตัวใหญ่ปนกันครับ รับกันครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ แดดออกระบาดน้ำมันก็เป็นครึมๆ เสียบแน่น้อยนึงครับผม ให้ปลามองเห็นง่ายครับเห็นเหยื่อ เสียบหางคือเก่าครับผม ครับ เนี่ยปูนี่ขั้นมันถือตัวใหญ่เลยครับผม ก็เลยมักครับ มักได้เงี้ยปูครับผมเงี้ยยังก็เงี้ยปูผมว่า เสียบไปเลยครับผม ใส่ไปเลยครับผม เสียบเลยครับเหมือนเดิมครับ อากาศดีครับผมมื้อนี้ครับลมบ่อยๆมื้อนี้ครับ ครับบรรยากาศเขา เขียว เก็บบรรยากาศมาฝากครับผม ท้องไร่ท้องนาครับ
พามายามมื้อแลงแม่นบ่
ฟ้ามายามแรงครับผม นี่ครับผม ใส่หลังสุดท้ายแล้วครับ แล้วล่ะครับผมเรือหลังสุดท้ายแล้วครับ ใส่หมูหู้ฝายแล้วครับผมนี่ครับ หู้หองตัวนี้ครับผมมันจะเชื่อมจากฝายครับ นี่ครับหน้าผมนี่ครับอยู่นี่ครับ นี่ครับปลาจะขึ้นเมื่อนี้แล้วครับผม ปลาเนี่ยขึ้นก้อนหมูครับหน้าผมเนี่ย ใส่หู้ฝายเลยครับ มันขึ้นมานี่นะครับผมมึงนี่ครับนี่ ไอ้ละ เรียบร้อยครับผมจะไปลุ้นมายามกันครับ จะได้หมานว่ามาแรงครับ ว่ามายามมาแรงครับผม ครับผม ข้าวมายามเม็ดครับผม ตอนดึกๆครับ3 ทุ่มนะครับผม3 ทุ่มกว่า4 ทุ่มนะครับ ที่เขาใส่เงี้ยปูไว้นะครับผม เงี้ยปูใส่ตอนเว้นนะครับวันนี้มายามจักเถื่อ หลายชั่วโมงแล้วครับใส่แต่4 โมงเช้านะครับผม นี่ครับเมื่อยามนะครับ เนี่ยปู เลื่อนรุดเมื่อหรือบ่จักกันยังไงครับผม ไปลุ้นกันครับภาษีมีโตบ่
ลุ้นนำกันจ้า
มันจะมานบ่ มันรุดเมื่อหรือบ่จัก ลองมั้งครับผมไป ตามไปครับ ผม ก่อน นี่พันกว่าหยาเลยครับผม หายเลยครับผม นี่ครับ ของไงครับผม นี่ครับผม โอ้ย นี่ครับที่เด็ดครับผม นี่ครับ นี่ครับผม โลกลัวนะครับตัวนี้ครับนี่ครับที่เด็ด ปูใส่เหยื่อปูครับผมเนี่ยครับ ของแท้แล้วครับผมเนี่ยครับ แต่ว่าตายครับผม ก็ได้ไม่ยามครับเพิ่งได้ไม่ยาม ยังแห้งครับผมตัวนี้ครับสุดยอดเลยครับผม นี่ครับ
นี่คักเนาะ โอ
ยังดีครับผมตัวนี้ครับ
้
สุดยอด ตาย นี่ครับเป็ดไงปูไงครับผมถือของไงครับผม เจอแล้วครับ เห็นไหมครับ ครับลุ่นกันไหมครับ
โลกว่าอยู่แล้วเนาะ
อาจจะโลกว่าครับ โลซีโลหาเนี่ยครับประมาณตัวนะครับ
อ๋อใหญ่แห้ง
ปลาตัวนี้ครับใหญ่แห้งครับผม
ใหญ่แห้งพี่น้อง
ครับ สุดยอด ครับ อาจจะโลซี ประมาณนี้ครับโลซีขีด ไปหลังต่อไปครับผม ครับ ดูกี่ดีเขาครับผมบอลหลอนครับ ครับ คุณสาวครับจะมาลุ้นกันครับผม ไหนมาแล้วครับแต้มหนึ่ง แต่ไม่ไงครับแต่มันตายครับผม ถึงหลายชั่วโมงครับผม ไปลุ้นกันไว้ครับผม เบ็ดลุ้นหลังต่อไปครับผม นี่บอ หลังหนาที่จมดีๆครับผม ตีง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 วะ อุ้ย
อืม
ครับ
ปลา
ตีงครับตีงครับ
ปลาใหญ่แท้
นี่ครับขั้นเบ็ดครับผม นี่ตีงครับผม นี่ อุ้ย รอลุ้นครับผม ไปเลยบ่ที่เหลือที่มีดระบาดเนี่ย ไหนละตัวปลาบาน
มันดิ้นอยู่หั่น
เฮ้ยพี่น้องไปแล้วบ่ เดี๋ยวน้อง โอ้ โอ้โอ้ ขอเขาหมดเลยครับผมดิน เดี๋ยวใจเย็นๆ เฮ้ย โอ้ยบัวใหญ่ไปได้ครับผม ดินคือตัวใหญ่ปาดคือกล้ากินปูใหญ่บาดเนี่ย นี่ครับกอเขาหมดเลยครับผม นี่ครับ โอ้ กินปูใหญ่ได้เฉยเก่งแถวเลย นี่ครับผม มาแล้วผมแต้มสองครับ ตัวปูใหญ่ไปได้ครับผมตัวนี้ครับ คือกล้ากินปูใหญ่มุ้นี่ครับผม ครับ สวยๆครับผม แต้มสองมาแล้วครับ ตัวนี้บ่ตายครับผม เอารุดพอดีบ่ได้ปลดยากรุดแล้วครับผมเกือบ นี่ครับ
เกือบบ่ได้มันเนาะ
เกือบบ่ได้ครับผมรุดพอดีเลยครับผม ไม่ได้ปลดซ้ำรุดเหรอ นี่ครับปลาเขามุนหมดเลยครับผมดิน นี่ว่าตัวใหญ่ ถือว่าใหญ่อยู่ครับท่านนี่ครับผมเงี้ยปูครับผม นี่นะครับบ่ผิดหวังครับพี่ใส่เงี้ยปูนะครับ แต่ว่าผมมักครับใส่เงี้ยปูเนี่ย พอจะเบิ้งนะครับผม ตัวไข่แน่เลยครับท่านถือ ไข่ยุงยูให้ครับใช้เวลาชั่วโมงแห้ง มาอยู่วะ เป็นปลาดินปลาเดินข้างหน้าครับผมหลังอีกข้างหน้าครับแมนบ่ หลุนน้ำกันครับผมใช้แพ้ไปก่อนครับ เขาหลุมเช้าอีก น้ำหมานี่ครับผม ไปครับครั้งต่อไปครับ โอ้ หมามาแล้วสองแต้ม ตายตัวนี้ เป็นไงไหมครับ ลองใส่ปูหน่อยเบิ้งตัวนี้ อ้าว บัวหลอนครับตัวนี้ครับ นี่ครับปูดินอยู่ครับผม อ่ะดูหลังต่อไปครับ เบ็ดลังหนึ่งอยู่นี่ ไม่ใช่พี่น้อง ผมก็ใส่ไปนี่แหละครับ
เสีย
มีรุ่นมีรุ่นครับผม ไหนเนี่ย ก็ขั้นเป็นสี่กระดูกกระเดียครับ เห็นไหม ขั้นเป็นว่าเห็นบ้าน โอ้พี่เดพี่เด นี่ครับจมเลยครับตัวนี้ครับผม ยังบอนี่ครับ นี่ครับผมขั้นเบ็ดนี่
โอ้
หลายชั่วโมงแล้วผมจะเหลือว่าเหลือเพราะว่าตัวมันครับ มาดุนครับผม คือบุดินบรันหยัง นี่
ใช้ปลายคันเบ็ด
ขั้นเบ็ด นี่พี่ นี่ปลายมัน
อืม
ปลายขั้นเบ็ด มูถิ่น ทางถือถือแน่นอนครับ โอ้ย เดี๋ยวทุบบ่ โอ้ยถึงบ่ดันหยัง เดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนครับผม นี่ล่ะ เฮ้ยตกใจหมดอุ้ยอุ้ย เฮ้ยครับอุ้ย
ปลาบ่
ตกใจหมดปลายังอยู่นี่เด้ โอ้ย ตัวปูใหญ่ครับผม นี่ มาแล้วครับ คือกล้ากินปูใหญ่ครับมันนี่เห็นป่ะ นี่ ตกใจหมดไปเศร้าถือตัวน้องหันนี่ นี่ครับ กินลึกแล้วครับตัวนี้ครับ อ้วนครับผมปลาครับ ครับแต้มสามารถครับผม โอ้ยอ้วนดีครับ ตัวปูใหญ่ครับผม อุ้ยกินเลยครับโอ้ย ก็มากินเลยกับบุยูเข้ามาเนาะครับมันโดนครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดนะครับผม ปลดก่อนครับ เห็นมา3แต้มแล้วครับผม เดี๋ยวไปครับเงี้ยไปรอหลุมมือเศร้าครับ หมา3แต้มครับผม นี่ครับตัวอ้วนง่ายๆครับผมนี่ครับ ไปดูหลังต่อไปครับผมเบ็ดยังเหลืออยู่ครับ เราลุ้นกันครับครับ เนื้อหลอนครับตัวนี้ครับ โอ้ใส่เงี้ยไปครับผม ปูหน่อยแง่ปูแง่น้ำครับสลับกันครับ หน่อยเป็นไงครับ ไปลุ้นมือเสาครับผม หลักต่อไปครับ ลุ้นกันครับมีแต้มอีกว่า ไหนนี่ เอ้าหลังนี้หนีใช่หรอ ลงกองครับเนี่ย นี่ตัวบ่ นี่ครับเดี๋ยวตัวนี้กันครับ นี่ หลุดครับผม โอ้ อ่ะผมมีครับหลุนไหมครับมือเศร้าครับผมใส่เงี้ยไว้ เป็นหลังของกองสิเนาะ ครับปูหน่อยปูแง่สลับกันครับ ไป ตามน้องต่อไปครับผม ใส่ว่าละ3แต้ม ผม หลอนหม้อลังนี่ครับ เยอะเหลือครับผม ไปครับตัวนี้ครับผม
คนรีบ
ตัวนี้ลิ้นๆครับ เห็นที่จมครับพี่น้อง นี่ครับ ขั้นกุ้งของน้องนะครับผมนี่ครับ เห็นไหม คือบ่ดินบ่ดันบาน ยังบ่ เหลือบ่เนาะหลายชั่วโมงแล้วครับ เหลือบ่คือบ่ดิน โอ้ยหลุดครับผมเห็นเบ็ดแล้วครับ นี่ครับ โอ้ยเสียดายครับผม บ่เป็นหยังครับผมใส่แง่ไว้มาลุ้นกันไหมครับ ไม่ได้ ไม่หลุด ก็ไม่คุณสาวครับ อ่ะอยู่นั้นก็ไปครับ หลังเข้าไปครับผมครับหลังสุดท้ายแล้วครับผม อยู่กูดูกูดีอยู่ที่เราอยู่ นั่ง ยังครับผม เดี๋ยวมาเจอมาลุ้นกันครับผมว่าสิหมานี่ว่าครับผมไปเดี๋ยวไปสรุปยอดในเบื้องครับผม ไป ยามเมื่อแล้วครับผมหลังสุดท้ายล่ะ เมื่อเช้าจะลุ้นกันไหมครับผม นี่ครับผมสรุปยอดครับขึ้นนี่ครับผม เงียบปูครับ หลังจากใส่ไว้ตอนกระเว้นมาครับผมพึ่งในเมื่อยามครับ นี่ครับแต้มสวยๆเลยครับหนึ่ง ใส่ไว้ครับยามมื้อเช้าครับ4 โมงเช้าครับผมเพิ่งได้มายามครับ สอง ครับแถมที่สวยเลยครับผมเฮียปูครับ อันนี้ใหญ่เลยครับผมตัวนี้ครับนี่ครับ สาม อันนี้ใหญ่แห้งครับผมตัวนี้ครับ นี่ฮะ น่าจะโลกว่าครับผมตัวนี้ครับปลาตัวนี้ปลาคอตัวนี้ มันถือเลยครับมันถึงบ่ได้ครับผม มันพันหญ้า ขึ้นหายใจบ่ได้ครับ พอเสือเพชรมันยาวครับผม นี่ครับที่เด็ดเหยื่อปูครับผม นี่ครับ เบ็ดใหญ่ปูใหญ่ปลาเขาใหญ่ครับผมตัวนี้ครับนี่ครับ สุดยอด นี่ครับเทียบกับขวดน้ำครับผม นี่ครับ ใหญ่ดีครับผมปลาตัวนี้ครับ
ขวด1.5 ลิตรมานะ
แม่นครับผมขวด 1.5 ลิตรครับนี่ครับ เทียบได้เลยครับผมปลาตัวนี้ สุดยอดใหญ่แห้งครับ นี่ครับ คืนนี้ได้3ตัวครับผม3แต้ม เดี๋ยวมื้อเช้าครับผมจะมาลุ้นกันครับมันจะหมานมาอีกว่าครับผมมื้อเช้าเดี๋ยวจะพามายามไหมครับผม ครับ มื้อเช้าเจอกันไหมครับผมครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ
สวัสดียามมื้อเช้าจ้า อากาศดีดี
มากับบรรยากาศ
ดี
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผมมื้อนี้ครับ ครับบรรยากาศ ครึ้มเหมือนฝนสิตกครับผม พายุเข้าอีกว่าครับมันยังไงครับครึ้มมากครับผมมันนะ พามายามเบ็ดครับผมเงี้ยปูครับผมใส่ไปเมื่อคืนนี่ครับ เสียบเงี้ยไปเมื่อคืนน้ำครับเมื่อคืนมายามได้3ตัวครับผมเมื่อคืนนี่ ครับ 3แต้มเมื่อคืนนี่ครับ เช้านี้มาลุ้นน้ำกันครับผมมันจะมาอีกบ่
มาลุ้นนำกันจ้า สิหมานอีกจักโต
ลุ้นกันครับผมไป
อากาศดีแห้ง
พยายามเดินน้ำกันครับผม ครับหลังแรกครับบ่ถือครับผม ไปลุ้นต่อไปครับ ที่เป็นโกโดเกเดนะครับผม หมาหนึ่งบ่เนาะหมาคือเมื่อคืนนี่บ่ครับ ปูเลยครับผมมือนี่ปูเลย ปูนะครับ นี่ครับปูบ่ตายครับผม ตายก็ปล่อยครับผม ปล่อยเลยครับ ขึ้นใน3แต้มแต้มหนึ่ง ง่ายเลยครับผมขึ้นนี่ โดโดกีดีอยู่ หมายหรือว่ามือนี่ บุญหลังต่อไปครับ ยังว่าท่านนี้มีแต้มอยู่ครับผม หมามีอีกบ่มีอีกบ่ บ่หลอนเท่ากับป้อยครับผม ยามไม่ได้หลายหลังแล้วครับ ยังไม่ทันพอจะตัวอยู่ครับผมเต้าเนี่ย โอ้ท่านมีแต้มให้เบิ้งอยู่ครับผม ตุนกันครับ จะได้พอเช้านี่ แม่นบ่ทางนี้คือเป็นติงคือเป็นว่าหมอบนี่เนี่ยเลยคือบ่ติงบ่อู้ หมอบอยู่ครับผม
อ๋อคือหมกคักแท้
นี่ครับ อยู่บ่ ไหนล่ะ คือบ่ดินบ่ดัน ก็นอปลาถือ นี่ครับผมเบ็ดครับ อยู่ครับอยู่ นี่ครับ นี่ล่ะ นี่ครับ นี่ครับ
อ๋อ
ครับผม มาแล้วครับผม แต้มแรกช่วงเช้าครับนี่ครับ ตัวที่สวยแล้วครับผม มาแล้ว อ้วนดีครับ นี่ล่ะคุยเกี่ยวของเขาเนี่ย มาแล้ว ครับ นี่ โอ้โห มัน อ้วนดีครับผมปลาครับนี่ครับ
สีคือขาวงาม
ขาวครับเป็นปลาน้ำขุ่นครับ นี่ครับ สวยๆเลยมาแล้วแต้มแรกที่มือเข่า โอ้ แต้มหนึ่ง ครับ ขอทะลุเลยครับ ครับ แต้มแรกแต้มแรกโอ้โห อยู่ ใจเย็นใจเย็น เข่าถุงเราเป็นของเฮาแล้วครับผมนี่กันได้เข่าถุงเราเป็นของเฮาเลยครับ มัน ใส่มาแล้วแต้มหนึ่งครับ
แต้มแรกแหกหมาน
ดูหลังต่อไปครับผมเบ็ดยังยั่งอยู่ครับ อีกโคโดกิดีอยู่ครับผมเบ็ด อ้าวหลังนี้เงี้ยหมด ร้อยกินเงี้ยกันตัวนี่ ใกล้สิหมดแล้วครับผมเบ็ด หามาแต้มหนึ่ง สวยๆเลย ตอนหลังสุดท้ายแล้วผม สุดท้ายแล้ว ปลาสวดปลาบอลดีๆครับผม หลังสุดท้ายกับบอลอนครับ นะครับยังอยู่เก่า ปล่อยครับผม ปล่อยไป ปลาสัวปลาบอลดีครับเล่นบ่กินเบ็ดครับผมมันล่อฝนว่าจังได สรุปยอดครับเศร้านี่ แต่มาแต้มหนึ่งครับผม ตัวไข่แน่ครับผมแกงอิ่มครับ ใส่เบ็ดเหยื่อปูครับผม หลังจากเข้าที่ใส่ไว้เมื่อวานนะครับผม เมื่อคืนมายามได้3แต้มครับผม แต้มหนึ่งง่ายแห้งครับเมื่อคืนนี่ครับแต่ว่ามันตาย แห้งหมดเสาก็ได้มาแต้มหนึ่งนะครับ ใส่เบ็ดใหญ่เหยื่อปูใหญ่ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่เขามารับชมคลิปจนจบครับผม ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่คลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ ลากันด้วยบรรยากาศเขาเขียวๆครับผมนะครับ พอกันคลิปหน้าครับ